สวัสดีนะ วันนี้ backdrop สีเปลี่ยนไปแน่นอนไม่ได้อยู่ในบ้านสตูดิโอเพราะนี่คือติ่งติงติง อยู่กับนิวนะฮะ
พลอยค่ะ
YouTube Oxygen Official ก่อนจะเริ่มการฝากไลค์ Subscribe กระดิ่งติดตาม และทุกแพลตฟอร์มของเราตามกันไว้นะฮะ เห็นความเคลื่อนไหวเยอะแยะเลย ขอบคุณแฟนๆทุกคนของซีรีส์ทุกเรื่องเลย แล้วก็น้องๆนักแสดงทุกคนที่ตามดูช่องเรานะฮะ วันนี้
ไตเติ้ลหล่อมาก ไตเติ้ล
แต่ตลอดมาก
ไตเติ้ลหล่อมาก
น่ารักวันนี้คือวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด
อ่า
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหตุเกิดนะ
เหตุเกิด
<laughs> ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ซีรีส์เรื่องไดโนซอรัส Buddy Line Wild Animal ประมือ
คือต้องบอกก่อนว่าซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นเหมือนจักรวาลเขาอันนี้
มีทีเล็กใช่ไหมเนี่ยชื่อแบบนี้
is a โอ้ย จะเข้ามาในเรื่องเรา
จักรวาลอะไร
ถึงชื่อมันจะมีไดโนแต่มันไม่มีนะไดโนเสาร์น่ะ
เออ เสียดายไม่ให้ดูเลย
เขาจะมีจักรวาลสัตว์ของเขาจะมีแบบว่าฉลามมีเสือมีอะไรอันนี้เป็นเรื่องแรกคือไดโนซอรัส
อันเหรอ เอาความรู้ใหม่
อ้าว
ซึ่งไดโนเนี่ยก็น่าจะเป็นชื่อ
ใช่ กอริลลา อ๋อไม่ใช่
เป็นชื่อของพระเอกปะ
ก็ไดโนซอรัสก็ครบเลยทั้งพระเอกและนางเอก
อ๋อเพราะว่านายเอกชื่อรัก
ใช
โอ้ยกูเดาถูก
่ เน
เออ่
คอนเซปต์ก็มีความน่ารักมุ้งมิ้งเพราะว่าไดโนเสาร์จะกินเจ้ากระต่ายไง เออคู่นี้คบกันด้วยความแบบเป็นอุบัติเหตุอุบัติใจแต่ว่าแบบพอเจอกันปุ๊บรักเลยรักแรกพบเอาเลยชอบ
นักแสดงหน้าใหม่เนาะมี
ใช่
คุณน้องนะฮะป๊อปเปอร์เออเปเปอร์
เปเปอร์ เปเปอร์
มีคุณน้องเลยนะ
เปเปอร์เปเปอร์กับน้องก้องนะคะแสดงเป็นพี่ไดโนกับน้องรัก
กับน้อง นะ เนอะและใดๆ
นักแสดงมากมายคุณหน้าคุณตาหลายคน
มีคุณ
พี่มงคลที่เราเพิ่งส่งซีรีส์เขาจบไปแล้วนี้ก็มา
เอ่อ และ แก๊งเพื่อนของนุนิววิกวิกของเขาคุณต้นน้ำ
แก๊งบิ๊กวีกว่า เป็นผู้กำกับด้วยนะนอกจากเป็นนักแสดงแล้วนะคะก็บทบาทใหม่ของคุณต้นน้ำในซีรีส์เรื่องนี้คือการมาเป็นผู้กำกับ
อ๋อ
คาดหวังไหมก็ต้องคาดหวังแล้วล่ะ
และใดๆดูจากรายชื่อนักแสดงน้องพลอยประหนึ่งใบเซียมซี ที่เห็นเห็นหน้าเห็นตาเนี่ย รวมทุกบริษัททำซีรีส์วายเลย
อืมเป็นมหากาพย์
มาบริษัทละคนสองคน
เออมิตรภาพเขาเหนียวแน่นไง
เนาะพี่สนุกไงนะเรียกมาหมดเลยใครจะมาเล่น
ใช่ทั้งวงการ
มาเลยรัวๆนะก็เดี๋ยวนี้ไปเมามอยกันเนาะ
ได้
กับ ทุกคนเลยที่มาสถานที่แห่งนี้
เห็นว่าเขาจะมีเซอร์เพงเซอร์ไพรส์อะไรเราไปรอดูกันดีกว่าพี่นิว
เดี๋ยวไปทางนู้นเลยจ้าไป
เลยครับเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเราเตรียมงานมาโอ้โหเป็นปีเลยแหละ แล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเราก็ขอบคุณทางสลับพรบุ๊กเนาะที่ได้ให้โอกาสกับทาง Ultimate Troop เราในการที่จะนำนิยายเรื่องนี้ ซึ่งนิยายเรื่องนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นนิยายดังเลยของเขา เพราะว่ามันเป็นนิยายภาคหลาย ๆ เรื่องราว
นิยายชุด
นิยายชุดเนาะแล้วก็ใส่รหัสสัตว์โลกในนิยายนี้เราก็เลยนำไดโนเสาร์รักเป็นประเดิมเรื่องแรกกับทางอมรินทร์
ครับ แปลกใหม่ดีครับผมปกติเราทำงานแต่เบื้องหน้าเนอะในฐานะที่เราเป็นนักแสดงพอได้มาเรียนรู้งานเบื้องหลังเพิ่มอีกตำแหน่ง ซึ่งเป็นงานที่ชอบอยู่แล้วครับพอมีโอกาสได้ทำเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอย่างน้อยก็เราก็ได้เจอมุมมองใหม่ๆในการทำงานได้ได้ลองทำในมุมที่แปลกออกไปครับได้เข้าใจผู้กำกับมากขึ้นได้อะไรมากขึ้น ซึ่งมันก็ส่งผลต่อการทำงานเบื้องหน้าของเราในตอนนี้อีกรอบนึงครับ
ยากไหมฮะสำหรับเรา
ยากครับผมยากตรงที่อย่างที่เคยบอกไปเนอะพอเราต้องเป็นคนที่คอยมอบคำสั่งหรือว่าคอยอธิบายภาพให้นักแสดงฟังเองเนี่ยมันไม่เหมือนกับตอนที่เราเล่น ตอนที่เราต้องสื่อสารภาพออกมาให้คนดูเข้าใจนะครับจากการที่เราเป็นคนที่เอ้ยได้ฟังบีฟมาเราก็เล่นไปกลายเป็นคนต้องบีฟเองเนี่ยต้องคิดคำพูดยังไง หรือว่าอธิบายยังไงให้นักแสดงเข้าใจอันนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายมากครับ
ซีรีส์ไดโนเสาร์รักมันเกิดขึ้นจากตัวไดโนเนี่ยไปอุบัติเหตุ ชน spark กับตัวน้องรัก กลางมหาวิทยาลัยเลย ชอบตั้งแต่แรกรักแรกพบเกิดขึ้น add เฟซไปเขาก็แบบเฮ้ยบล็อกสกัดกันมารู้ตอนหลังคือเขามีแฟนอยู่แล้ว แต่ทีนี้ปุ๊บมันมีปัญหาบางอย่างที่ตัวน้องรักเองอะไปพบเจอทำให้ตัวไดโนคิดว่ารักแท้มันมีอยู่จริงว่าเขาเองเนี่ยแหละที่จะเป็นคนมาดามใจพี่ น้องรักอ่าก็ต้องรอติดตามว่า
จะจีบติดหรือเปล่า
ไดโนจะจีบติดไหมแล้วคำว่ารักแท้รักแรกพบมีอยู่จริงไหมก็ติดตามไดโนเสาร์รักได้เลย
character ของไดโนเป็นคนที่รู้สึกชอบอะไรก็คือจะพูดเลย จะไม่ไม่คนอ้อมค้อมคือเป็นคนตรงๆเลย แล้วก็เป็นคนที่ห้าวๆหน่อยเป็นคนที่บูบูครับ
บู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 ลอยลอย
ส่วนรักนะครับจะเป็นคนที่นุ่มนิ่มหน่อยครับแล้วก็จะเชื่อมั่นในความรักครับผม
สนุกดีครับผมก็มีการปรับจูนกันเรื่อยๆมาก่อนที่จะ
มาเล่นด้วยกัน
เข้าฉากใช่ครับ
เหมือนเราเป็นพี่น้องกันมาก่อนเลยครับเพราะว่าเรียนมหาลัยเดียวกัน
ตอนนี้ก็ยังเป็นพี่น้องอยู่
อ๋อ
ยังไม่เล่นไง
พัฒนาความสัมพันธ์แล้วเหรอ
พัฒนา
ตอนไหน
แล้วก็เป็นพี่น้องพูดไม่เคลียร์เลย
เป็นพี่น้องไง
เพื่อนร่วมงานครับ
ผมก็ต้องเตรียมตัวครับ แต่ต้องขอบคุณพี่ต้นน้ำครับที่ทำการเวิร์กช็อปให้ผมในแต่ละซีนก่อนที่จะเล่นครับทำให้มันผ่านง่าย แต่จะมีบางฉากที่มันผ่านยากก็เป็นที่ตัวผม
ครับ
พี่ต้นน้ำจะดุจริงจังในงานครับผมแต่เวลาแบบนอกงานเขาจะเป็นคนที่แบบร่าเริง
ทำไมตะกุกตะกาที่เราดุหรือเปล่า
ไม่กล้าไม่กล้าเหมือนมีโดนเหยียบเท้าอะไรบางอย่าง
ไม่ได้เหยียบเท้าเลยครับ
ซีนปาท่องโก๋ใช่ไหมครับ ซีนปาท่องโก๋จิ้มนมอ่ะต ตอนแรกเราถามกับนักเขียนแล้วแหละว่า เอ้ย มันมีที่มาที่ไปยังไงวะอะไรเงี้ย คือซีนนี้เนี่ย เชื่อว่าถ้าเกิดเป็นแฟนนิยายที่อ่านไดโนเสาร์รักเนี่ย มันเหมือนเป็นซีนตำนานเขาดังนั้นแล้วปุ๊บเราก็เลยไม่อยากที่จะแบบว่าทอดทิ้งซีนตำนานเขาไป ซีนนี้เนี่ยมันก็เป็นซีนแบบความแบบความน่ารักความจิ้นความฟิน ดังนั้น ก็ต้องถามสองคนนี้ว่า วันนั้นตัวเปียกหรือเปล่าก็ต้องถามดู
ก็หวานมากครับวันนั้นกินแต่นมข้นใช่กินแต่
หวานมาก
ส่วน
นมข้นก็เราเราเป็นตัวละครเลยเนาะ
ใช่ครับส่วนเสื้อผมก็เปียกไปหมดเลยครับ
ใช่
จนจนต้องเปลี่ยนชุดใหม่เปลี่ยนชุดใหม่เวลาแบบถ้าเล่นไม่ผ่าน
สวัสดีคุณพี่
สวัสดีครับ
เพิ่งรู้จักกันยินดีมาก
ครับยินอุ้ยยินดีดีใจที่
ๆเออ
ติ่งติง Channel ใช่ไหมครับ มานะครับน้องใหม่เลย
คุณพี่ ดู alert เลยเนาะ
อ่ายังไงอะ
โปรเจกต์นี้ทำให้คุณพี่ตื่นตัวเลย
alert มัน alert เพราะว่าสองซีรีส์ที่ผ่านมามันเป็นอารมณ์แบบปาดน้ำตา มันเป็นซีรีส์แนวแบบว่าโศกาอาดูรเป็นแนวในครอบครัว
อ่า เออ
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่แบบว่าเราเอานิยายวายเขามาเรื่องความนิยายวายเนาะมันต้องขาย moment ความจิ้น เรื่องนี้ก็เลยแบบจัดเต็มจัดอะไรได้ แล้วก็
อ่า
อยากให้คนดูได้เห็นตามนิยายสิ่งที่เป็นประมาณนี้
อ่าซีรีส์นี้คุณพี่สนุกทำอะไรบ้าง
นุกก็จริงๆหลักๆก็ยังเป็น director อยู่ในเรื่องนี้เป็นทุกอย่างแหละเป็น
อ่า
director เป็นผู้จัดการเป็นคนใดๆของในกองเป็นคนขับรถให้มันด้วยกับนักแสดงทำทุกอย่างเลยก็เหนื่อยมาก
จริงเหรอ
วันนี้ก็ถือว่า
อ่า
happy กับการที่เฮ้ยมันเดินทางมาเรียกว่าครึ่งทางแล้ว อีกครึ่งทางขอให้คนดูเป็นคนตัดสินแล้วกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปเนาะอืม
อ่านี่เลยเมื่อกี้เราดู trailer กันไป
ครับ
ชอบมากเลยอ่ะ
อืม
จังหวะนมข้น
ว้ายซีนในตำนานในนิยายนมข้นหวาน
นักแสดงเล่นเองหรือว่าเราต้องกำกับ
คือ นักแสดง เรากำกับแต่เราอยากให้นมข้นมาตรงนี้ แต่เราแบบว่าพอเห็นหัวนมเราน้องก็แบบแหวะจะอ้วกก็เลยไม่เอา ก็เลยบอกพี่ผมทำเองได้ แล้วเราก็เลยบอกว่าเอานมข้นมาหยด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 มันก็ไหลไหลไปตามตัวครับเราก็เลยวอลไปบอกว่าเฮ้ยมันไหลตรงไหนมันก็ต้องเลียตรงนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยตามบทมันเขียนอย่างงี้
อ๋อ
เราก็ไม่ได้แบบอะไรหรอก
เออ เออ ตามธรรมชาติให้ไหลไป
ตามธรรมชาติมันเป็นความหิวอะไรอย่างเงี้ยหิวนมข้น
ความหิว
ความหิวนมข้นปลาท่องโก
คน เขาดูแลกันดีไหมฮะสองคน
ดูแลดีครับเพราะว่าด้วยความที่ตัวเปอร์เองเปอร์เป็นพี่ใหญ่ที่มีความอบอุ่นเนาะแล้วพี่เปอร์อาจจะเป็นคนที่แบบว่าตัว
เออ
support เลยพี่เปอร์เท่ากับ
อืม
supporter
อ่า
จริง ก็เลยแบบว่าแล้วตัวก้องเองก้องเป็นเด็กที่จริงๆเราก้องมี innocent ในหลายเรื่องมากคือตัวความด้วยความที่ก้องเองอะก้องเป็นคนที่ไม่เคยผ่านอะไรในวงการบันเทิง
อืม
งานอะไรเลยแล้วก้องอะชีวิตมีแต่เรียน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 แล้วก็มีกีฬาเอออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เขาเองเขาก็ไม่เคยผ่านงานอะไรอย่างงี้เราก็เลยเป็นการแบบเริ่มต้นให้น้องเนาะโอ้ก็เหนื่อยนิดนึงเพราะว่าตัวน้องค่อนข้างใหม่
อ่า อืมแต่ดูเขามีไฟเนาะ
มีไฟมีไฟก็มีไฟไม่มีไฟก็ลาออกจากงานเพื่อมารับเรื่องนี้ก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้คิดถูกหรือคิดผิดแต่ก็หวังว่าจะคิดถูกนะจ๊ะ
มีความทุ่มเท ปังแน่ๆแหละทรงนี้
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมาก
นะ อ่าฝากติดตามที่ไหนจ๊ะนี่
ๆก็ฝากซีรีส์ไดโนซอร์รักนะครับทุกวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มครึ่งทางอมรินทร์ทีวีครับเริ่ม ยี่สิบห้า มิถุนายนเวอร์ชัน uncut เนี่ยดูได้ที่ไอฉีอี
อืม
แล้วแต่ถ้าเกิดอยากดูเวอร์ชันอมรินทร์แบบว่าเฮ้ยเหมือนเลยฟรีๆก็ดูได้ที่ YouTube Ultimate Tube Official ครับ
อ่าขอติ ติดตามกันไว้ทุกช่องทาง
ทุกช่องทางเลยนะครับ เพราะว่าทุกช่องทางก็จะมีความแตกต่างกัน
ขอบคุณพี่สนุกมากมาก
ขอบคุณมากเลย
เป็นเกียรติมาก
สวัสดีครับ
เมื่อกี้
เกียรติเหมือนกันครับ
นั่งคุยกัน พี่สนุกบอกว่าเป็นทุกอย่างให้ Ultimate Tube เหรอ
คล้ายๆคล้ายๆครับ
ถามความรู้สึกก่อน เป็นนักร้องร้องเพลงประกอบด้วย
ใช่ครับผมเรียกได้ว่าเหมาแทบทุกตำแหน่งเลย
เป็นไงบ้าง
เป็น location เป็นสวัสดิการรอถ่ายอะไรรอถ่ายพี่แซวครับผมครับก็ดีใจครับผมที่การได้ทำงานเยอะก็เหมือนกับว่าเขาต้องไว้ใจเราเนาะเขาเลยมอบหมายหน้าที่ให้เราเยอะ
อ้าว จริงเหรอ อ่า เอ
เลยครับผมแล้วก็เต็มที่ทุกหน้าที่ครับผมที่ได้รับครับ
อ ร้องเพลงยากไหมฮะ
อืม
อัดนานไหม
เป็นรอบนี้เป็นรอบรอบที่สองที่ได้ร้องครับผมเฮ้ยฟังครั้งแรกผมก็ชอบเลยนะเพลงมันสื่อความหมายตรงกับในซีรีส์ดีเนาะ
อ่า ครับ
แบบว่าการที่พี่ไดโนตามจีบน้องรักเรื่อยๆเมื่อไหร่จะได้มาเป็นแฟนกันสักทีอะไรไม่รู้ว่า
อ่า
การเฝ้ารอของคนคนหนึ่งอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าชอบชอบเพลงนี้ครับผม
ซีรีส์เรื่องนี้คุณต้นน้ำทำอะไรบ้างอ่ะเอาจริงแล้ว
อ่าผมเป็นผู้กำกับร่วมครับผมกับพี่สนุกครับแล้วก็ได้ทำ
นะ
acting coach ด้วย
อ๋อ
นิดหนึ่งครับนำเบื้องหลัง
เป็นไงบ้างครั้งแรกเลยไหมกำกับ
แล้วก็แสดงด้วยแสดง
เออเล่นด้วย
ด้วยครับผม
กำกับครั้งแรกเลย
ครับผมกำกับครั้งแรกเลยตื่นเต้นครับผมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งงานที่อยากทำตั้งแต่เด็กๆแล้ว
อ่า
ใช่ครับผมเพราะว่าเราก็มีผู้กำกับที่เราชื่นชอบหลายคนเนาะ
นะฮะ
ในประเทศไทยก็มีอยู่หลายคนแล้วเราก็ได้ทำงานเบื้องหลังมางานหนึ่งแล้วอย่างเช่น
อืม
Remember Me ผมก็ทำเป็น acting coach มา ตอนนี้ก็เหมือนได้ลองทำอีกบทบาทหนึ่งในตำแหน่งเบื้องหลังในงานสายงานที่เราชอบครับ
อ๋อ อ่า เออเป็น
เป็นอะไรที่ท้าทาย
โค้ชให้น้องๆเหล่านี้
ใช่ครับ
เขายากไหมโค้ชให้
อืมยากเหมือนกันครับผมเพราะว่าน้องๆทุกคนเป็นนักแสดงใหม่ด้วยเนาะเหมือนเพิ่งเริ่มเริ่มตั้งแต่ศูนย์เลยแล้วก็ทำเต็มที่น้องๆก็ทำเต็มที่ในแบบของน้องๆครับผมก็เต็มที่แล้วถ้าผิดพลาดประการอะไรก็
อ่า เออ ฮะ
ขออภัยด้วย
โอ้ไม่เป็นไรหรอกว่าได้ดู trailer ไปเอ้ยเขินน่ะ
เป็นไงบ้าง เขินไหมเขินไหมเออถ้าเขินก็โอเคครับ
ถาม เอามุมที่บ้านข้างบ้านอย่างหนูไม่ได้เข้าไป
ครับ
<laughs> ตอนเขาเล่นกันมันมีอะไรที่มันพิเศษมากกว่า
อย่างอย่างเรื่องเรื่องเราตอนนี้เวลาเราอ่านนิยายสังเกตไหมว่ามันจะมีเป็นวงเล็บหรือว่าเป็นความคิดของตัวละคร
ที่เรา ทำกำกับไหม ฮะ
ขึ้นมาซึ่งเวลาเรามาทำเป็นซีรีส์เนี่ยไอ้ตรงนี้มันส่วนใหญ่มันจะหายไปเพราะว่าเราไม่สามารถถ่ายทอดได้ของเรื่องเราเนี่ยจะมี
เออ
bubble ความคิดของตัวละครขึ้นมาเลยอย่างเช่นอาจจะโกรธอยู่แต่ว่าความคิดเขินเราจะได้เห็นเลยว่าตอนนั้นอ่ะตัวละครนั้นคิดอะไรอยู่
เออ ความจริงกับ
ใช่จะเป็นการ์ตูนออกแนวอนิเมะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราอยากให้ทุกคนแบบว่ามีรอยยิ้มครับผมอยากให้ดูง่ายเข้าถึงทุกเพศทุกวัย
เออนะฮะฉาก เอ็น ซี กำกับยากไหมอ่ะ
เอ็น ซี เนี่ยผมฝากพี่นุกเลยครับผม <laughs> ถือว่าจะเล่นซีรีส์วายมาผ่านมาหลายเรื่องเหมือนกันแต่ว่าผมยังไม่เคยมีประสบการณ์เลยหรือว่าก็เล่นเสพตรงนี้น้อยด้วยแหละเออก็เลยให้มอบเป็นหน้าที่พี่สนุกจัดการพี่สนุกเขาก็ดูเขาก็เขินเวลาก็ไว้ใจเขาแบ่งคนละ
อ๋อ อ๋อ
part
สั้นๆใน trailer ยังเขินขนาดนั้นเนาะ
เขินไหมเออดูเลยผมดูผมยังเขินเลย
ต้องรอดูอันเต็มนะไอซี
ครับ ครับผมครับผม
อี นะฮะ น่าจะขนลุกขนพอง
ฮะ ก็
เออ
ขอบคุณมากที่วันนี้มาก็ให้กำลังใจกันครับ
ครับ สวัสดีจ้าคุณน้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้เราดู trailer กันไปแล้ว
ครับครั้งแรกเหมือนกัน
ครั้งแรกเหมือนกันครับ
เออ แรงอ่ะ
เหมือนกันคิดคิดเหมือนกันผมตกใจเหมือนกัน
พี่ขอถามเจาะเลยแล้วกันนะตรงที่นมข้นมันไหลลงอ่ะ
ครับ เออ
เล่นเองหมดเลย
ก็ เล่นเล่นเองหมดเลยไม่มีไม่มีไม่มี
เออ
stunt ไม่มีใครแทนทั้งนั้น
ใช่
ครับแล้วก็เป็นนมข้นจริงๆหวานมากกว่า
อ่า
เหนียวหมดเลยครับผม
นั้น
กี่เทคอ่ะ
เหนียว
เล่นไหมอ่ะ
มันจะมีแคบมีใกล้มีเออมีกว้างอะไรเงี้ยมีสี่ห้าครั้งไม่
มีแค่มีกว้างครับ ครับ
อ๋
ไม่ไม่เยอะมากแต่ก็เราก็
ผม
อสิบห้าครั้ง
ทำเต็มที่ ครับผม
ครับ
เขินเนาะ
เขินครับผมก็ดูเมื่อกี้ก็เขินนะมีใครเห็น react ผมผมก็ตกใจเหมือนกันว่ามันเยอะมาก
ก็เขินครับผม <laughs> ทุกคนก็เขินหมดครับผม
ครับ
อ่า ตอนนี้ปิดกล้องไปแล้วยังฮะ
ปิดเรียบร้อยครับปิด
<laughs> ปิดเรียบร้อยแล้วครับ
อ่า
เรียบร้อย
ความพร้อมเรา
เต็มที่ครับพร้อมเต็มที่
เต็มที่เนาะ
เอออยากให้มีกระแสครับผม
เออที่ทำไปเต็มสิบให้เท่าไหร่
เออ เกินสิบ
ถ่ายทำไปเกินสิบเลย
เพราะว่าหมายถึงตัวเองเพราะเราทำเต็มที่ของเราแล้วก็ทุกคนก็ทำเต็มที่ของตัวเองหมดเลย
ใช่ครับผมก็คิดว่าผมทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับผม
ครับ
อยากให้มันออกมาดีที่สุดครับ
คู่เราความฟินอยู่ตรงไหนฮะ
ใช่ ความฟินอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ที่
มีบางคนเขาก็บอกว่าหน้าเราเหมือนกันไม่ไม่แน่ใจหน้าเหมือนกันไหม
เออ เหมือนกันปะ
เออคล้ายๆนะ
ใช่ไหม
เออคล้ายๆ
ผมก็ไปอ่านในคอมเมนต์ก็เขาบอกว่าหน้าคล้ายๆ
อ่ะ <laughs>
เป็นพรหมลิขิตไง
กันก็
โฮลิคิด
มีวันหนึ่งผมไปเจอเขาอยู่
มอเตอร์เวย์
เออมอเตอร์เวย์
จริงเหรอ
จริงแล้วทำไม
ผมขับรถแล้วเขาเอ๊ะโทรมาเออใช่
มันคุ้นจังก็เลย หันขวามาดิสรุปใช่เพราะ
เออ
ฟิล์มเขาใส่ด้วยก็เลย
โอ้โลกกลมพรหมลิขิต
โลกกลมครับผม
ใช่ครับ ตื่นเต้นเหมือนกัน
ตื่นเต้นครับผม
เออฝากแฟนๆหน่อยฮะ
ก็ฝากซีรีส์ไดโนเสาร์รักแล้วก็ฝากเปปเปอร์แล้วก็น้องก้องแล้วก็สังกัด
ครับผม
Ultimate Tube ด้วยครับแล้วก็ซีรีส์ไดโนเสาร์รักครับผม
เออ
อยากให้ทุกคนมาติดตามกันเยอะๆครับผม
ครับ
อยากให้ทุกคนคลายเครียดกันมาดูกันเยอะๆครับ
อืม
เออ
ครับ
ขอให้ปังขอให้ปุ
เอ๊ะ
เดชะบุญ
อ่ะยังไง
มีแอร์
ก็เหมือนไม่มี ไม่ใช่ นี่เป็นงานติ่งติงในรอบหลายครั้งที่เราได้อยู่ในห้องแอร์
เป็นเดชะบุญ ทำให้ไม่ต้องห่วงชีวิตว่าจะตายไปก่อน <laughs> อากาศ
มันแรงกับมันร้อนแรงนะวันนี้นะ
ใดๆเธอในงานวันนี้เธอเขาก็มีเปิด trailer ว่ะ
โอ้
เห็นพร้อมกันดูพร้อมกันว่ะ
จุกจุกไปเลย
เราเคยเจอเหรอซีรีส์ที่นมหกแล้วมันเลียกันขนาดนั้น
อยากจะเป็นนมข้นหวานให้เธอเลียเลยอ่ะงงมาก
และตอนที่เราไปเมาท์มอยกับน้องเปปเปอร์
น้องก้อง
น้องก้อง มันก็ดูเหมือนสวรรค์เขาสร้างมาให้พูดคล้ายๆกันให้หน้าคล้ายๆกัน
อยากรำ
อะไรคล้ายๆกัน
อยากรำถวายความรัก
ไม่รู้ว่าตอนซีรีส์มา จะมีความยังไง จะเข้ากันได้ ไร้รอยต่อทอเต็มผืนเพียงใด
เป็นชุดเครื่องนอนไปเลย
ฉันชอบอย่างหนึ่งคือนักแสดงเยอะมากมาทุกค่าย
คนหล่อเยอะชอบ
แล้วก็ต้องมาช่วย
ก็มีทางนักแสดงหน้าใหม่นักแสดงหน้าเก่าหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาก็ม
ชอบในสิ่งที่พวกเรามาวุ่นวมายในงานแบบนี้นะฮะไดโนซอร์รัก
ี
จะเป็นเรื่องหนึ่งที่จะอยู่ใกล้ชิดกับ YouTube Oxygen Official
Official ของเรา
ช่องเรานะฮะ ถ้าชอบคอนเทนต์ดี ๆ แบบนี้นะฮะ ฝากไลค์ Subscribe กระดิ่งติดตามทุกแพลตฟอร์มของเราตามกันไว้นะฮะ แล้วติ่งติงติงจะกลับมาใหม่กับอะไรล่ะ ในโอกาสต่อไป
รอติดตามนะคะ
เอ อนะฮะ วันนี้ติ่งติงลาไปก่อน สวัสดีฮะ
บ๊ายบาย
ติ่งติง